เนี่ยคุณจะได้ทุก ๆ อย่างที่คุณต้องการคือตัวของคุณ
ครับ
และฟิตกับไลฟ์สไตล์ของคุณ
ครับ
เพราะฉะนั้นไลฟ์สไตล์ของคนเนี่ยสำคัญมาก เพราะว่าคุณจะอยู่กับสิ่งนั้นได้นาน
ครับ
และบ้านที่ดีเนี่ยนะครับจะทำให้คุณภาพชีวิตของครอบครัวดีขึ้นด้วย อย่างที่ผมเคยเรียนให้ทราบว่า
ครับ
บางท่านเนี่ยได้อยู่คอนโดนะฮะก็ได้ความรู้สึกอย่างหนึ่งนะครับ
อืม ค่ะ
แต่การที่อยู่ในครอบครัวมีสังคมนะฮะมีสถานที่ที่เป็นสภาวะเหมาะสม
ครับ
เชื่อไหมครับว่ามันสามารถพัฒนาทำให้สมาชิกในครอบครัวทุกอย่างเนี่ยไปในทิศทางที่ถูกต้องและควร
ครับ
อืม
แล้วก็มีการคุยกันวิเคราะห์กันมาแล้วว่า ในครอบครัวที่ประสบความสำเร็จเยอะในส่วนใหญ่เนี่ยนะฮะส่วนใหญ่เลยนะครับนะฮะอยู่บนพื้นฐานของครอบครัวที่มีสภาวะที่เหมาะสม
ครับ
นะครับครับ
ครับคุณพิชิตครับอีกหลายคนดูแล้วอยากมาเหมือนกันกลัวเลยว่ากลัวแพง
Go ahead.
งานนี้นะครับมีข้อเสนอพิเศษหรือว่าย้ำให้มั่นใจได้ไงครับว่าการที่เราเดินมาในงานแบบนี้เรามีข้อเสนอที่เป็นพิเศษมากกว่าที่อื่นนะฮะ
จริงๆแล้ว ข้อเสนอและส่วนลดโปรโมชั่นมีเยอะแยะมากมายในงานนะครับ
ค่ะ
นอกจากบริษัทแต่ละบริษัทที่ขนส่วนลดโปรโมชั่นมากันครบถ้วนแล้วนะฮะในสมาคมเองเนี่ยเราก็จะมีให้ลงทะเบียนนะครับนะฮะในเว็บไซต์สมาคมนะฮะที่
ครับ
www นะฮะ
ครับ
.hba-th.org นะครับ
ค่ะ
ก็จะได้รับส่วนลดพิเศษทันทีนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องหนังสือ New Home ในราคาพิเศษ
ครับ
นะฮะซึ่งเราจะทำหนังสือ New Home ทุกๆ ปีนะครับ
ครับ
แล้วก็โปรโมชั่นในเรื่องของส่วนลดอีก10,000
อืม
บาทในทุกๆหลัง
ครับ
ค่ะ
และทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะฮะในเวทีเราก็ยังมี Lucky Draw นะฮะ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งไปปีนี้เราก็จะมีรางวัลนะฮะที่เป็นรางวัลใหญ่นะฮะจากเป็นชุดครัวของคอตโต้นะครับ
ครับ
อ๋อ
นะฮะประมาณ 12 ชุดมูลค่ารวมกับ2ล้านบาทนะครับ 2 ล้านบาท
ค่ะงานจัดที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรคะ
ครับ ครับ งานของเราจะเริ่มจัดวันที่ 21 ถึง 24 สิงหาคมพรุ่งนี้แล้วนะครับ
พรุ่งนี้แล้วนะคะ
ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสุริกิติ์นะฮะ Plenary Hall นะ ครับใช่ครับ
Plenary Hall นะคะอืม
แล้วก็เวลาตั้งแต่8นาฬิกา10นาฬิกาถึง2ทุ่มนะฮะ
ค่ะ
10นาฬิกาถึง2ทุ่มนะครับ ก็เรียนเชิญทุกท่านนะฮะถ้าสะดวกนะครับ
ค่ะ อันนี้ย้ำว่ามีทุกไซส์ตั้งแต่นกน้อยสร้างรังแต่พอตัว
อ่า
จะไปสร้างบ้านเล็กๆไปจนถึง
ใช่แล้วครับ
อัครมหาสถาน
อัคระ จะสร้างเป็นแนวโอ้โหใหญ่โตมโหฬารมีทุกไซส์เหมือนกัน
อย่างนั้นเลย
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ใช่ไหมคะ
ตั้งแต่บ้านตั้งแต่อยู่เพียงแค่ 2 ท่าน
สองคนนะ
3 ห้องนอนนะฮะ
ครับ
หรือแม้กระทั่งอยู่กันเป็น 2 ครอบครัว 3 ครอบครัว
ครอบครัวขยาย
ค่ะ
เป็นคฤหาสน์ใหญ่นะครับ
ฮะ
มีให้เลือกหลากหลายมากนะ
ครับ
อืม
ฮะ แล้วก็เป็นโอกาสดีที่ ไม่ควรพลาดนะฮะ1 ปีมี1ครั้งนะฮะในงานสิงหาคมช่วงนี้นะครับ
ครับ นะครับเขาบอกบ้านก็เป็นความฝันของคนทุกคนนะครับก็เป็นความฝันของแต่ละคนครอบครัวเล็กครอบครัวใหญ่มีหมดเลย
ใช่แล้วครับ ใช่แล้วครับใช่แล้วครับ
นะครับ
อืมค่ะเอาละ
นะครับ
ถูกต้องครับ
ค่ะเช้านี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ ใครสนใจก็ไปกันได้นะครับเอาละครับช่วงนี้เราพักกันครู่เดียวนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปชมสารคดีเฉลิมพระเกียรติชุดพระบารมีปกเกล้าเราไปรับฟังพระบรมราโชวาทขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ
วินัยนี้ ในปัจจุบันมีคนบางส่วนมองเห็นไปว่า ไม่สู้จะมีความหมาย นึกว่าเป็นสิ่งที่สมมุติตั้งขึ้นโดยปราศจากเหตุผลที่อิสระชนจะยอมรับเต็มที่แท้จริง ไม่ว่าวินัยทหารหรือวินัยโดยทั่วไปเป็นของจำเป็นอย่างยิ่งยวดเพราะเป็นต้นเหตุสำคัญที่ทำให้ระเบียบข้อบังคับต่างๆที่มีอยู่สำหรับความเรียบร้อยเป็นปกติของบุคคลของการงานของสังคมและบ้านเมืองไม่เป็นหมัน นับว่าเป็นปัจจัยและพลังส่วนหนึ่งซึ่งทำให้การทุกอย่างดำเนินไปได้โดยดีโดยสะดวกและบรรลุผลอย่างถูกต้อง พระบรมราโชวาทในพิธีพระราชทานกระบี่ปริญญาบัตรและประกาศนียบัตรแก่นักเรียนนายร้อยผู้สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียน